เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจะได้รับบำนาญประจากประกันสังคมเท่าไหร่ต่อเดือนแบบตลอดชีวิตคลิปนี้มีคำตอบนะครับอย่างที่ผมพูดคุยกันในเกี่ยวกับสูตรเงินบำนาญนะครับชราภาพของประกันสังคมนะที่ผมแจกสูตรคำนวณแบบฟรีๆนะครับเพราะประกันสังคมแจกฟรีให้เราอยู่แล้วนะครับเราก็มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรคำนวณประกันสังคมนะครับซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเงินชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนั่นเองและจะบวกเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกทุก สิบสอง เดือนนะครับสูตรคำนวณกรณีการจ่ายเงินครบ สิบห้า ปีเต็มนะครับไม่เกินไปกว่านี้นะครับใช้สูตรนี้กรณีเกินกว่า สิบห้า ปี สิบหก ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปีก็ใช้สูตรนี้เลยนะครับ ซึ่งประกันสังคมเนี่ย ชี้แจงตารางเช็คเงินบำนาญสมทบประกันสังคมนะครับมาให้แล้วแต่อันเนี้ยมันเป็นเงินในอัตราคำนวณจากฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นฐานเงินเดือนแบบสูงสุดนะครับเต็มแม็กแต่บางคนฐานเงินเดือนไม่เท่ากันบางคน เก้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับและในคลิปวิดีโอนี้คือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับแน่นอนมันก็ต้องมี มีจำนวนเงินที่ได้ต่อเดือนเนี่ยนะครับลดหลั่นกันไปมันไม่ได้เท่านี้หรอกนะแต่ใช้สูตรคำนวณเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับคลิปคลิปวิดีโอนี้ผมจึงพาท่านไปคำนวณนะครับแล้วก็มาดูกันว่าคำนวณแล้วเหมือนผมไหมนะครับคำนวณแล้วได้ตัวเลขเท่ากับผมหรือเปล่า ลองไปดูกันทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทมาจากไหนคือหก เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็จะใช้สูตร ตัวนี้แหละนะครับวิธีการคิดนะครับเอา สามสิบห้า ตั้งก่อนนะเนื่องจากว่าทำงานมา สามสิบห้า ลบไป สิบห้า ปีนะครับเท่ากับ ยี่สิบ เข้าสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ นะครับเท่ากับ สามสิบ เอา สามสิบ เนี่ยมาบวกกันนะเพราะสูตรคำนวณนี้นะครับ สาม สามสิบ มาบวกกับ ยี่สิบ ก่อนนะครับ และคูณด้วย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทหาร หนึ่งร้อย นะครับเท่ากับคุณจะได้รับเงินเดือน เอ่อเงินบำนาญไม่ใช่เงินเดือนเงินบำนาญเฉลี่ยนะครับ หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนไปตลอดชีวิตเลยนะครับดีไหมล่ะ หกพันห้าร้อย บาทเลยนะมาดูกันบ้างนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปีจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ วิธีการคิด สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบ บวก ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ บวกกันแล้วคูณด้วย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทหารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับคุณจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม ห้าพั พันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อเดือนไปตลอดชีวิตนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีนะครับจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้า ยี่สิบ บวก สิบห้า นะครับคูณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทหารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับคุณจะได้รับเงินบำนาญประกันสังคม สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับต่อเดือนไปตลอดชีวิตนั่นเองทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีนะครับจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ คิด ด้วยสูตรเดิม ยี่สิบ ลบ สิบห้า ปีนะครับเท่ากับ ห้า ปี สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า นะครับเท่ากับ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้า นะครับคูณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับเท่ากับ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ต่อเดือนนะครับบำนาญตัวนี้ ต่อเดือนไปตลอดชีวิตเลยนะครับใช้สูตร เดียวกัน ต่อมาอันเนี้ยนะครับเนื่องจากมา สิบห้า ปีนะครับสูตรคำนวณบอกว่ากรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปีนะครับใช้สูตรนี้คือเอา ยี่สิบ คูณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับหารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ สองพันหกร้อย บาทนะครับต่อเดือนไปตลอดชีวิตเลยนะใครที่ จำนวนปีที่ส่งประกันสังคมไม่ได้ตามพวกนี้นะครับผมมีตารางมาให้ที่คิดมาให้ใช้สูตรเดิมนั่นแหละนะครับผม generate ออกมาเป็นตารางมาให้แล้วนะครับ ลองคิดดูถ้าคิดตรงตารางเหมือนผมแสดงว่าคุณคิดถูกแล้ว นะครับ เอาล่ะมาไล่ดูกัน ส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีนะครับจะได้รับเงินบำนาญ หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนตลอดชีวิตส่งประกันสังคมมา สามสิบสี่ ปีจะได้รับเงินบำนาญ หกพันสามร้อยห้า บาทนะครับต่อเดือน ส่งประกันสังคมมา สามสิบสาม ปีจะได้รับเงินบำนาญ หกพันหนึ่งร้อยสิบ บาท ต่อเดือน ส่งประกันสังคมมา สามสิบสอง ปีจะได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเก้าร้อยสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบเอ็ด ปีจะได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปีจะได้รับเงินบำนาญ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปีจะได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสามร้อยสามสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบแปด ปีจะได้รับเงินบำนาญ ห้าพันหนึ่งร้อย สามสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันสามร้อยแปดสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปีจะได้รับเงินบำนาญ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สิบหก ปีจะได้รับเงินบำนาญ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี จะได้รับเงินบำนาญ สองพันหกร้อย บาทตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ นี่คือเป็นไงสูตรคำนวณ คือไอ้สูตรเนี่ยว่ากันไปแล้วนะครับ นี่คือวิธีการคำนวณมานะครับ ที่ต้อง ที่ต้องเอามาให้ดูเนี่ยนะครับ จะได้ให้ไปฝึกคำนวณว่าตรงกับที่ผมชี้แจงในตารางนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ตรงแย้งได้เลย เดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับ ผมคำนวณมาแล้วประมาณนี้นะ เราต้องคำนวณเองนะครับ เพราะว่าแต่ละคนส่งประกันสังคมมาไม่เท่ากัน จำนวนเงินเดือนเฉลี่ยก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับ แต่ผมเอาเลขกลมๆของเงินเดือนเฉลี่ยแล้วกันนะครับ ว่าคุณได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เลขกลมๆประมาณนี้แหละนะ หนึ่ง เก้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสอง นะครับ หนึ่งหมื่นสาม ประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่เรทเนี้ยเดี๋ยว หมื่นสี่ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ หมื่นสี่ แล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเป็นตันตันที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ สูตรตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวให้ดู มันเป็นแรงนะ จริงๆเนี่ยต้อง สิบหก ปีได้เท่าไหร่ สิบเจ็ด ปีได้เท่าไหร่ สิบแปด ปีได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาบอกกันนะครับ บอกละเอียดแน่นอนนะครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ จากทางประกันสังคมนะ สำนักงานประกันสังคมสามารถติดต่อสอบถามประกันสังคมได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับ หากชอบคลิปวิดีโอที่ผมทำกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมจะได้ทำคลิปพวกนี้ออกมานะครับ ให้รู้ให้รับทราบกันนะ